สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับ xshot นะครับ แล้วในคลิปนี้นะครับ ผมก็มีปืนสไน HY The Sun นะครับ แต่ว่าผมจะเอามา combo กับปืนซามูเอลนะครับ หรือว่าปืน Copy ของไอ้ God Glory นะครับ ที่เราแบบว่ารู้จักกันดีนะครับผม โอเค ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับไปะโอ้โห bug ติดอย่างง่ายนะครับ ง่ายงี้ก็จัดดีครับผม โอเค ยืนประจำที่เลยครับผม ดูซิว่ามันจะ work หรือเปล่านะครับ เรามาดูกัน ยิงเป็นระเบิดหรือเปล่า แต่ตอนนี้คือไม่เห็นระเบิดเลยนะครับ ไม่เห็นระเบิดเลย โอเค ไม่เป็นไรช่างมัน แต่คิดว่าน่าจะจับ combo กันได้นะครับ เดี๋ยวรอแป๊บ รอให้เห็นภาพก่อน ตอนนี้คือผมไม่เห็นภาพไงทุกคน โอเค เป็นระเบิดให้แจ๋วเลยครับผม นี่สิที่ต้องการ แล้วคือแต่ละคนมีปืน God รู้สึกว่าวันนี้มันน่าจะแจกด้วยมั้งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าทำไมผมวิ่งช้าวะ อ๋อวิ่งช้าเพราะว่าถือปืนอยู่ ยิงก็ได้นะ เป็นไง เป็นไง ระเบิดหมดเลย เพื่อนงง เฮ้ยทำได้ไงวะนาย อ๋อ มีสูตรลับอ่ะโทษที โอเค แต่ผมมั่นใจนะครับว่าปืนเนี่ยมันแรงแน่นอนนะครับ นั่นแหละ สวยครับ เป็นระเบิดเลย ทีนี้ก็ยิงบอสครับ แต่ว่ายิงบอสมันไม่ได้เป็นระเบิดอะดิ แต่ก็ยิงไปครับ ช่างมันครับ ติด buff ของปืน God อยู่ เจ๋งดี แรงเหมือนเดิม แตก โอเค ได้อีก แต่น่าเสียดายปืนนี้แม่งกระสุนจำกัด แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยววิ่งไปเติมมาก็ได้นะครับ คนกำลังเข้ามาครับ แล้วก็ช่วงนี้มันมีคูณ drop 100 ด้วยนะครับ โคตรดีนะครับ แต่ว่ามันมาแค่ไม่กี่วันเอง น่าจะอาทิตย์หนึ่งละมั้ง ยิงดิ ทำไมยิงไม่ทะลุเลยวะ เออ ไม่เป็นไร โอ้ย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 อือหือระเบิดเต็มๆครับไปแน่นอนจบไวแน่นอนครับห้องนี้ ภายใน10 นาทีครับ ต้องจบครับผม win ที่8ละ เอาเลย ยิงได้ยิงครับ ไม่ต้องรอเอฟเฟกต์ของปืน God หรอกนะครับ เสียเวลา เออ เดี๋ยวต้อง bug ระเบิด JD ด้วย เอามานึกว่าไม่ได้เอามา นั่นแหละ สวยครับ นั่นแหละ โอ้โห ไปหมดเลย เจอรัศมีระเบิดเข้าไป <laughs> ของจริงครับ เดี๋ยวรอดู win ที่10แล้วกัน win ที่10มันจะได้ขนาดไหนวะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ รอเลย เฮ้ย ไวนี่ดิ มาละ มาละ รอบ10มา รอดูระเบิดงามๆเลย ไม่ระเบิดให้ผมวะ ปืนเพื่อนได้หมดเลย โอเค ไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวผมจะทำการบั๊กระเบิด JD ครับผม จะบั๊กติดอะเปล่าไม่รู้ เฮ้ย อย่ามีตัวอะไรเกิดข้างบนก็พอ ไอชิบหาย โอเค ต้องงี้เดมา เดี๋ยวอยู่ข้างบนเลย ระเบิดบั๊กติดแล้ว โอเค สวย เพราะว่าเดี๋ยวรอบที่ 20 กว่าๆ เวลาบอสมาเดี๋ยวจะใช้ damage ระเบิดช่วยนะครับ ส่วนปืนอันนี้ก็ยิงบอสด้วยนะครับ แล้วก็จัดการมอนด้วยนะครับ ก็ปล่อยมัน auto ไปเลย หรือว่าจะยิงเองก็ได้นะครับ แล้วแต่ เมื่อไหร่ skin ปืนตัวนี้จะมา skin ใหม่มันจะแบบว่ามันจะยิงไวไงแล้วก็แรงกว่าเดิม เหมือนเซิร์ฟจีนอะ เซิร์ฟจีน skin แม่งมีกี่อันแล้วก็ไม่รู้ไอ้ปืน HY เนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เพื่อนฝากเลยครับ เอ้ย ลืมดูเลือดเกือบตาย แหมถ้าเกิดไม่ได้ดูเลือดเมื่อกี้คือตายแล้วนะ โอเค win ที่14เดี๋ยวยิงเข้ารูนั้นแม่งเลย ผีอะไรนะผีล่องหนเอ้ยข้างบนดีกว่าข้างบนเยอะดี โอ้โหเฮียยิงไม่โดนเลย นั่นแหละนั่นแหละเอาไม่โดนนั่นแหละก็เฮียแล้ว นี่ขนาดเป็นเป้าเคลื่อนไหวแบบช้าๆเนี่ยยังยิงไม่โดนเลยอะไรวะ รอบที่15ครับ15มันจะเป็น บอสกากๆก็ยิงไปเลยครับผม ยิงเข้าโคตรแรงสำหรับปืนสไนตัวนี้นะครับ ยิงไปเลย แตกหนึ่งครับผมสไนตัวนี้ยิงทะลุครับไม่ต้องห่วง ยิงไปเลย มันอยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ยมองไม่เห็นโอเค แล้วไงต่อ ก็รอดิรออะไร ข้างหลังมีไหมอ้อมีอยู่ อ๋อไม่มีนี่หว่านึกว่ามี ปกติมันจะอยู่ตรงนี้ไง แต่น่าจะเป็นรอบที่17 up ได้16 up ดิก็เริ่มต้นที่ win ที่17อะมึนเลยวะ ถอยก่อนถอยก่อนเดี๋ยวติด slow มาครับ ที่เดิมเลย ที่เดิมของเราที่เราอยู่ เฮ้ยเสียงอะไรอ๋อเพื่อนยิงธนู ยิงดียิงดี โอ้โหหมดไวมากแตกไวจัด ระเบิดก็ขยันทำงานครับ มันเป็นของปืนสไนตัวนี้นะมันมีคุณสมบัติที่แบบว่า พอยิงศัตรูแล้วมันจะเป็นระเบิดรอบตัวนะครับ โทษดี ยิงเลย ยิงไปยิงไปนั่นแหละนั่นแหละ หมดยังโอเคเฮ้ยเหลืออีก2ตัว 2-3 ตัวประมาณนั้นโอเคสไนตัวนี้นะครับมันยิงทะลุไงนะครับยิงทะลุกำแพง แต่ว่าคงทะลุได้ไม่ดีเท่ากับพวกบาเลตหรอกบาน้ำตาลอะไรเงี้ยบาทองอะ เรียบร้อยโอเค win ที่20นี้ก็จะเป็นคิวของบอสเนาะ เดี๋ยวจะใช้เป็นระเบิด JD นะครับ ปาคูณ damage เข้าไปเลย มาดิวะ มาแล้วมาแล้วยิงเลยครับผม ยิงไปเลยเฮ้ยเพื่อนอยู่เฉยๆดิขอเป้านิ่งหน่อย ไปกินน้ำแข็งโอเคเอาล็อกให้กูแค่เนี้ย ทำไมล็อกให้แค่นี้วะ โอเคไม่เป็นไรยิงไปเลย เฮ้ยอะไรระเบิดด้านหลัง แค่นี้ก็พอแล้วแรงเหมือนกัน ปาระเบิดไป โดนไหมระเบิด ไม่โดนว่ะเอาใหม่เอาใหม่รอบนี้แหละโดนแน่ โดนครับ ยิงต่อครับ นี่ยิงไป ใกล้ตายแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ขอแล้วกัน damage เนี่ยโอ้โหไม่ได้ โอเคไม่เป็นไร รอบที่20ขึ้นไปอ่ะไอ้นี่มันจะเยอะ พวกมอนมันจะเยอะขึ้นนะครับ ผมปล่อยตัวแบบยืนเฉยๆไม่ต้องยิงก็ได้นะพูดถึงอะ แต่ถ้าเกิดมันมีภัยอันตรายเข้าตัวก็ยิงแม่งเลย ระเบิดอย่างเดียวบอกเลยนั่นนั่นไง เป็นไง เฮ้ยปืนอะไรอ่ะเนี่ย เพื่อนใช้ปืนอะไรวะ อ๋อเป็น skill สัตว์เลี้ยงนี่ว่า ตัวไหนวะตัวล่าสุดปะที่ว่าสุ่ม Time Space เนี่ย คิดว่าน่าจะใช่นะ โอ้โหระเบิดทำงานอย่างเดียวครับ ระเบิดทำงานนั่นไงเป็นไง23รอบ25กับ28หลังแดงมันจะเยอะ รวมถึงรอบที่29เนี่ย อยู่เฉยๆเลยครับไม่ต้องยิงครับ ปล่อยให้ปืนเราทำงานนะครับ ระเบิดนั่น โอ้โหไปหมดเลย โคตรแรง รออะไรกันคราวนี้รอบ24ระเบิดเลยระเบิดเลย ระเบิดเลยครับ นั่นนั่น นั่นไง หมดยัง <laughs> รอบ25เดี๋ยวรอบ25ลงมายิงตรงนี้เลย กระสุนใกล้หมดแล้วตอนเนี้ย35/15ยิงทะลุไปเลยนั่น ยิงไป ยิงไปครับผม มันจะระเบิดให้ไหมโอเคระเบิดให้นั่นแหละสวยครับ ปาระเบิดไปเลย เอ้ยติดลอยข้างบนเลยเรียบร้อยแตก ยิงไปเลยครับผม มา ยิง แตก ขึ้นบนเลยขึ้นบนด่วนเลยเฮ้ยกระสุนได้มา203เฮ้ยทำไมได้มาเยอะจัง ผ่านก่อนผ่านก่อนสลับเป็นปืนครับ ระเบิดทำงานครับสวยครับ สวยครับผมโอเค เดี๋ยวรอบที่27ใจแอนมันเยอะ เดี๋ยวยิงเข้าข้างในนั้นเลย ยิงแม่งเลยยิงไป ระเบิดดีระเบิดดิ ระเบิดหน่อยดิโหไม่ระเบิดเลยอ่ะ ระเบิดแค่นิดเดียวเองอะไรวะน่า โอเคแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ไอตัวพวกนี้ไม่รู้จะออกมาทำไม มารอบที่28 28นี้น่าจะชิวๆละมั้ง ยิงไปเลย ยิงไป ระเบิดฝากด้วยครับ นั่นแหละสวยครับสวยครับ โอ้โหระเบิดอลังการมากปืนผม แต่ผมชอบลำกล้องว่ะแม่งเป็นแบบ เป็นกาแล็กซี่อ่ะประมาณนั้น ระเบิดหมดครับไม่สนลูกใครครับ นั่นนั่นไง นั่นไง <laughs> มารอบที่30แล้วครับ ที่จริงผมจะปั๊มแผนที่ตรงนี้ก็ได้นะขอแวะ ปั๊มหน่อยละกันขอสักเท่าไหร่ดี อย่างนี้เลยละกัน แวะปั๊มหน่อยละกันขออนุญาตขออนุญาตพอดีว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงคูณไงถือว่าเป็นการฆ่าบอสไปในตัว โอเคครับ จบเกมครับผม คิวไป500กว่า สำหรับใครที่จะปั๊มแผนที่นะครับ แนะนำให้เอามีดหมุนหรือว่าคาถาน้ำแข็งนะครับ ไปโรยตรงจุดที่ผมอยู่เมื่อกี้นะครับ โอเคก็เดี๋ยวฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปหน้า